เอาของมีหมดไป
วันนี้พวกเราทั้งหลาย
ไปที่บ้านของเนี่ย
พากันได้มา
ให้ไปแล้วติดต่อ
บำเพ็ญ บุญกุศลใจตนของตน
ให้เบอร์ไปแล้วให้ติดต่อครับ
คือ ชีวิตจริงๆของพวกเราตั้งแต่มาเกิดมาจนมาถึงปัจจุบัน
ไป
ร่างกายก็ให้โอกาสไม่เจ็บไม่ป่วย
ก็ไม่แน่นอนหรอกพูด
มันเป็นลาภอันประเสริฐ
ระยะพูดละ
ที่พวกเราจะได้กระทำบำเพ็ญ มีการให้ทาน เหมือนกับพวกเราทำอยู่
มันวิ่งวิ่งวิ่งหัวจังหน่อย
ในปัจจุบันนี่แหละแล้วก็มีการรักษาศีล มีการเจริญเมตตาภาวนา การให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดี
รอคอย
การเจริญเมตตาภาวนาก็ดี
ของตรงนี้
เพื่อ จะให้มันเป็นภาระปัจจัยหรือเพื่อให้เป็นพลัง
เจ้าของบ้านเขาอ่ะ
เพื่อจะตามหาตนของตนให้มันเจอ
เจ้าของบ้านเขายังอยู่ก็
เมื่อมาเจอตนแล้วเห็นตนของตนแล้วเนี่ยอาศัยพลังของทานของศีลของภาวนานี่แหละ
ไปก่อน
พระพุทธเจ้าท่านจริงๆแล้ว
ให้ไป
ท่านอยากให้พวกเรานี่ปฏิบัติและตามหาตนของตนให้มาเจอที่นี่ที่เราอาศัยอยู่เนี่ยอยู่ในปัจจุบันนี่มีรูปร่างกายที่นั่งอยู่นี่หลายๆคนนี่แหละที่นั่งรวมกันอยู่นี่อันนี้ไม่ใช่ตนของตนอันแท้จริงเลย
ขึ้นไม่ได้ มัน นานไปไหม
ถ้าไม่ใช่ตนของตนอันแท้จริงมันเป็นอะไรที่นี่มันเป็นที่เกาะที่อาศัยเหมือนกับบ้านหลังนี้เหมือนกับที่อยู่อาศัยของพวกเรา ส่วนจิตใจเนี่ยนะ ดวงรู้คือดวงธรรมคือดวงใจ มันเป็นนามธรรมไม่มีตนมีตัวนี่คือตัวของเราที่มองเห็นด้วยตานี่ที่เรามองเห็นอยู่ด้วยตาเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปคนก็เหมือนกันเป็นรูปสัตว์ก็เหมือนกันเป็นรูปต้นไม้ภูเขาเถาวัลย์ก็เหมือนกันอันนี้มันเป็นธาตุมันเป็นธาตุดินก้อนดินที่นั่งอยู่นี่ก้อนดินก้อนน้ำก้อนไฟก้อนลมประชุมกันนี่เรียกว่าสัตว์เรียกว่าบุคคลที่นี่จิตใจของเรามายึดมาถือก้อนสกลกายนี่ละร่างกายตนตัวนี่ว่าเป็นตัวเป็นตน จิตใจของเราก็เลยกลายไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมไม่รู้เนื้อรู้ตัวเพราะฉะนั้นเมื่อจิตใจของเราเราหลงตนของตนแล้วไปยึดของภายนอกว่าเป็นตัวเป็นตนคือมายึดดินเป็นตนยึดน้ำเป็นตนยึดไฟเป็นตนยึดลมเป็นตนนี่แหละถ้ามันหลงตนของตนที่นี่เมื่อผู้ใดปฏิบัติ เข้าไปถึงตนของตนจริงๆมันจะมีความสุขมันจะมีความสุขความสุขอันแท้จริงคือดวงใจของพวกเราคือดวงใจคือดวงรู้คือตัวผู้รู้เมื่อเราปฏิบัติเข้าไปมันจะเย็นมันจะเบามันจะสบายจะมีความสุขผู้ใดตัวอย่างว่าเราบริกรรม ภาวนาบริกรรมพุทโธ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 หนักเข้าเมื่อนานเข้านานเข้านานเข้าเมื่อมันมีพลังที่นี่มันมีพลังมากเข้ามากเข้านี่ จิตมันจะวางพุทโธเมื่อจิตวางพุทโธแล้วที่นี่จิตจะนิ่งเมื่อจิตนิ่งตรงนี้ละมันจะเกิดปีติซาบซึม ซึ่งร่างกายตนตัวของพวกเรามันจะมีความสุขมันจะเกิดปีติความเอิบอิ่มใจและก็ปัสสัทธิคือความสงบของใจแล้วมันก็จะเกิดอัศจรรย์ขึ้นมาภายในจิตใจของตัวเองที่นี่แล้วก็ความเห็นน่ะความเห็นของจิตของใจนี่กายกับจิตเนี่ยมันจะแยกกันทันทีไม่มีใครบอกก็รู้เองเพราะร่างกายนี่มันเป็นสภาวะอันหนึ่งจิตใจนี่เป็นสภาวะอันหนึ่งนี่แหละ ที่มันทุกข์ยากลำบากมันเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ในปัจจุบันมันก็เกิดขึ้นกับกายมีกายมันจะมีเวทนามันจะมีสุขมีทุกข์มีร้อนมีเย็นมีกายถ้าไม่มีกายมีแต่จิตล้วนๆมีแต่สุขล้วนๆนี่ที่นี่โดยส่วนมากพวกเรามองข้ามตนเองไปคว้าหาความสุขอยู่ภายนอกตนเองออกไปอยู่หาไปค้นหาอยู่ภายนอกที่นี่ดูอย่างเมื่อกี้เหมือนกันสรณะที่พึ่งอันแท้จริงคือว่าพุทโธธัมโมสังโฆพุทธะ ก็คือ พุทธะก็คือผู้รู้คือดวงใจนี่แหละ แต่ในปัจจุบันมันยังไม่เป็นพุทธะมันยังเป็นผู้หลงอยู่เพราะฉะนั้นท่านให้มาปฏิบัติให้มันรู้เมื่อมันรู้แล้วมันจะไม่หลง มันจะไม่หลงตนมันจะไม่ หลงไปยึดของภายนอกเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเพราะฉะนั้นจึงน้อมมาปฏิบัติมารักษาศีลรักษากายไม่ให้มีโทษรักษาวาจาไม่ให้มีโทษรักษาใจไม่ให้มีโทษ จิตมันก็เป็นปกติเมื่อมันเป็นปกติมันมีเมตตาเมตตาสงสารบุคคลอื่นสัตว์อื่นไม่มีใครบอกมันจะเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติมันจะเมตตาสงสารสงสารตั้งแต่สัตว์ตัวเล็กๆขึ้นไป
ในห้องน้ำกัน
จนถึงสัตว์มนุษย์ทั้งสัตว์เดรัจฉานไม่
จะเข้าไป
จะล่วงเกินไปทำชีวิตของเขาให้ตกล่วงไปเพราะมันมีเมตตาต่างคนต่างมีเมตตามันจะมีแต่สุขกับสุขมีแต่เย็นกับเย็นโลกอันนี้สงบราบรื่นไม่ยื้อแย่งแข่งดีกันไม่ข่มเหงรังแกกันเมตตาสงสารที่กันและกันอันตัวเมตตาสงสารเนี่ยมันจะเกิดให้ มันจะเกิดให้เป็นศีลขึ้นมาศีลคือปกติกายไม่มีโทษปกติวาจาไม่มีโทษปกติใจไม่มีโทษเมื่อศีลห้าตัวนี่ละเมื่อมันเป็นศีลเรารักษาเลยมันจะย่นลงมามันจะมีศีลตัวเดียวศีลตัวเดียวคือดวงจิตดวงใจของเราถ้าจะให้ไปทำความชั่ว มันจะมีหิริความละอายแก่ใจมันจะมี สติระลึกขึ้นมาทันทีว่า เวลาจะไปทำความชั่วมันจะมาสิ่งของดีๆเนี่ยมันจะมาสะกิดใจของเราไม่ให้เราทำที่นี่ เมื่อมันมีเมตตาอย่างนี้ความโกรธ มันก็จะมีความโลภมันก็จะไม่มีความหลงมันก็จะไม่มีเนี่ยถ้ามันเสียกายไปจะถามว่าเรามีศีลห้าตัวเนี่ยจะปฏิบัติเอาได้ไหมทำเอาได้ไหมไม่มีปัญหาขอให้พวกเราตั้งใจประพฤติปฏิบัติเมื่อ เราทำน้อยผลมันก็ได้รับน้อยเมื่อเราทำมากผลมันก็ต้องมากผลของการกระทำ ขอให้ ขอให้ใช้สติใช้ปัญญาขอให้ตั้งศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสให้มากๆทำได้แหละที่นี่มันเป็นของใครก็เป็นของเราเนี่ยเป็นสมบัติของเราแล้วก็เป็นสมบัติของเราแล้วก็เป็นที่พึ่งของเราแล้วก็เป็นที่พึ่งอันเกษมสูงสุดดีที่สุดคือจิตใจของพวกเราชำระสะสางมลทินออกจากจิตใจแล้วที่นี่ก็เร็วที่สุดก็คือจิตใจไม่เอาใจใส่ปล่อยปละละเลยไม่สนใจกับตนของตนปล่อยปละละเลยไม่เอาใจใส่ ไปทำทุกชั่วเสียหายไปทำผิดศีลผิดธรรมเพราะฉะนั้นว่าศีลห้าตัวนี่ไม่ใช่ของเป็นของธรรมดาเลยพวกเราอย่าไปมองข้ามเป็นของพิเศษจริงๆเนี่ยศีล ห้าตัวนี่ เป็นของพิเศษศีลห้าตัวก็ดีศีลแปดตัวก็ดีศีล10ตัวก็ดีศีล227ก็ดีเนี่ยศีลนี่เรียกว่าศีลในพระปาฏิโมกข์ปาติก็แปลว่าปฏิบัติโมฆะแปลว่าข้ามเนี่ยศีล227ท่านให้รักษาให้มันบริสุทธิ์บริบูรณ์หมดทุกข้อหมดทุกสิกขาบทเมื่อมันบริสุทธิ์หมดทุกสิกขาบทเมื่อมันเป็นศีลเหนือที่เมื่อมันศีลมันจะย่นเข้ามามันจะมีศีลตัวเดียวเหมือนกัน227กับศีลตัวเดียว ศีล10ก็ศีลตัวเดียวศีล8ก็ศีลตัวเดียวศีล5ก็ศีลตัวเดียวศีลตัวเดียวอยู่ตรงไหนศีลตัวเดียวก็คือดวงจิตดวงใจของเราคือดวงรู้คือตัวผู้รู้เนี่ยร่างกายเขาไม่รู้หน่อยอะไรเลยอะมีแต่จิตเท่านั้นผู้ที่รู้ผู้ที่รู้สุขรู้ทุกข์ที่จะไปจิตใจเนี่ย ที่ไปเสวยทุกข์อยู่ในนรกก็ดีไปเกิดในนรกไปเกิดเป็นเปรตก็ดีไปเกิดเป็นอสุรกายก็ดีไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดีไปเกิดเป็นภูตผีปีศาจก็ดีมันจะเอาภาพรูปร่างกายเนี่ยไปตรงนรกกับภาพรูปร่างกายเพราะภาพร่างกายมันฝังอยู่ภายในจิตใจทำไมมันจึงฝังก็เพราะจิตใจของเราเนี่ยหลงมายึดมาถือว่าเป็นตัวเป็นตนจิตใจของเราก็เลยกลายเป็นตัวเป็นตนจริงๆไอ้ตัวนี้ตัวทรมานเพราะนี่ท่านให้มาปฏิบัติมาทำจิตใจให้เป็นสมาธิที่กล่าวว่าผ่านมาแล้วนี่เมื่อจิตใจเป็นสมาธิเราท่านให้ค้นคว้าดูร่างกายมันมีอะไรบ้างอยู่ในนี้ให้มันรู้ว่าเป็นร่างกายมันมาจากที่ไหนแล้วมันจะไปที่ไหนสุดท้ายปลายทางของร่างกายมันจะไปที่ไหนนี่ ที่ร่างกายมันเกิดขึ้นมาจากดินเมื่อมันแปรปรวนมันแตกไปแล้วดินมันก็จะลงไปสู่ดินน้ำลงไปสู่น้ำไฟไปสู่ไฟลมไปสู่ลมนั่น เมื่อมันธาตุทั้งหลายมันแตกออกจากกันสัตว์อยู่ตรงไหนที่นี่ บุคคลอยู่ตรงนี้แต่โตไม่ใช่สัตว์นิจโยไม่ใช่ชีวิตสุญโยเป็นของว่างเปล่ามันมีอะไรส่วนที่เหลือคือดวงรู้ดวงรู้คือตัวผู้รู้นี่คือตนของตนคือเรานี่พระพุทธก็อยู่ที่นี่เมื่อมันเข้ามาถึงจุดนี้ได้พระธรรมก็อยู่ที่นี่พระสงฆ์ก็อยู่ที่นี่บิดาเราก็อยู่ที่นี่มารดาเราก็อยู่ที่นี่เพราะเนี่ยมันรวมกันอยู่ที่ดวงจิตดวงใจของพวกเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเราอย่ามองข้ามตนเองเราอย่าไปดูถูกดูหมิ่นตัวเองว่าเรานี่บุญน้อยวาสนาน้อยเมื่อ เมื่อเรารู้ว่าบุญวาสนาเราน้อยเราก็ทำให้มันมากได้ให้มันใหญ่โตขึ้นมาได้วาสนาคือการกระทำนั่น สิ่งไม่ทานไม่มีสร้างขึ้นให้มันมีขึ้นสิ่งไม่มีสร้างขึ้นให้มีขึ้นครับ สมาธิไม่มีสร้างขึ้นให้มีขึ้นสติไม่มีก็สร้างให้มีขึ้นปัญญาไม่มีก็สร้างขึ้นมาขึ้นให้มันมีขึ้นมาเราเท่านั้นจะเป็นผู้กระทำบำเพ็ญเราเท่านั้นจะเป็นผู้รู้เราเท่านั้นจะเป็นผู้เห็นเราเท่านั้นจะผู้ได้รับสุขรับทุกข์นะ ดีชั่วเราเองว่าผู้จะได้รับเพราะฉะนั้นว่าที่หลวงปู่ว่าร่างกายดินน้ำไฟลมมันอยู่ตรงไหนธาตุดินมีผมขนเล็บฟันหนังเยื่อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกตับปอดไส้น้อยไส้ใหญ่อาหารใหม่อาหารเก่าอันนี้ธาตุดินที่มองเห็นด้วยตาธาตุน้ำ มีน้ำดีน้ำเสลดน้ำหนองน้ำเลือดน้ำเหงื่อน้ำข้นน้ำลายน้ำมูดน้ำไขข้อน้ำมูดนี่ธาตุน้ำธาตุดินเป็นสมบัติของพ่อธาตุน้ำเป็นสมบัติของแม่ที่นี่ธาตุไฟไฟยังกายให้อบอุ่นไฟยังกายให้ทรุดโทรมไฟยังกายกระวนกระวายไฟเผาอาหารให้ย่อยนี่ธาตุไฟธาตุลมลมพัดขึ้นเบื้องบนตั้งแต่พื้นเท้าขึ้นไปถึงศีรษะ ลมพัดขึ้นเบื้องบนลมพัดลงเบื้องล่างลมในท้องลมในไส้ลมพัดไปตามตัวลมหายใจเข้าออกนั่น เมื่อธาตุทั้งสี่มันแตกออกจากกันแล้วที่นี่ ที่มันไม่แตกอยู่ในปัจจุบันอาศัยการเยียวยารักษาข้าวเมล็ดเดียวนะพร้อมทั้งสี่ธาตุมีทั้งในมีทั้งดินมีทั้งน้ำมีทั้งไฟมีทั้งลมประชุมกันพอเราเคี่ยวกลืนลงไปมันจะไป ต่อมันจะไปเยียวยารักษาของมันดินอาศัยดินเป็นเครื่องเยียวยารักษา น้ำอาศัยน้ำเป็นเครื่องเยียวยารักษา ไฟอาศัยไฟเป็นเครื่องเยียวยารักษาลมอาศัยลมเป็นเครื่องเยียวยารักษาสันตติคือความสืบต่อแต่ขณะขณะ ที่เราอยู่ได้แต่ขณะแต่ละวันแต่ละวันแต่ชั่วขณะขณะนี่อยู่ได้เพราะปัจจัยทั้งสี่เนี่ยปัจจัยทั้งสี่มี ปัจจัยทั้งสี่ก็มีผ้าหนึ่งอาหารการบริโภคหนึ่งที่อยู่อาศัยหนึ่งยาบำบัดโรคหนึ่งและการอิริยาบถการยืนเดินนั่งนอนเปลี่ยนอิริยาบถที่เอาร่างกายอยู่ได้แต่สุดท้ายมันก็จะแตกทำไมมันจึงแตกเพราะธรรมชาติมันเป็นของแตกเพราะมันมีความเกิดขึ้นแล้วในเบื้องต้นมันก็มีความแปรปรวนในทางกลางเป็นแต่เด็กแต่เล็กเปลี่ยนเป็นเด็กเป็นเล็กเมื่อตามมาเป็นหนุ่มเป็นสาวเปลี่ยนเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เป็นกลางคนเลยจากกลางคนก็เป็นคนแก่เลยคนแก่ก็เป็นคนชรา ไปถึงขั้น70 80 90 100มันก็แตกแล้วเมื่อแตกแล้วมันไปที่ไหนมันก็ไปที่เดิมที่พูดเมื่อสักครู่นี้ดินเกิดจากดินก็ลงสู่ดินน้ำก็สู่น้ำไฟก็สู่ไฟลมก็สู่ลมนั่นส่วนที่เหลือจะมีแต่จิตล้วนจิตล้วนๆที่ใจ เนี่ยเมื่อจิตใจเรา นี่จิตมันยังมีความหวง แหนความห่วงความอะไรยินดีพอใจอยู่ในกับร่างกายอีกมันก็ไปเกิดอีกไปเข้าปฏิสนธิอีกนั่นที่นี่การเกิดของพวกเราเมื่อเกิดมานานแล้ว ถ้ามันจำได้ถ้าสัญญาความจำมันไม่เสื่อมถ้ามันจำได้มันเป็นหมื่นหมื่นมันเป็นแสนแสนมันเป็นล้านภพชาติ เกิดเป็นสัตว์สัตว์นั่นจะพูดได้ว่าหมดทุกตัวสัตว์ก็ได้สัตว์บกจะหมดทุกตัวสัตว์ก็ได้ถ้าเกิดมาเกิดเป็นบุคคลจนนับไม่ได้เลย
นะ แล้ว
นี่มันก็เหมือนเรา นั่งเครื่องบินเหินฟ้ามองรอบด้านสุดสายตาทั้งหมดนี่ที่เรามันหลงมั่วอยู่ในโลกอยู่ในสงสารนี่
ว่ามัน ปีนี้เอาแต่วันที่
หลงเกิดหลงแก่หลงเจ็บหลงตายหลงหัวเราะหลงร้องไห้หลงดีใจหลงเสียใจหลงรักหลงชังหลงโกรธหลงเกลียดสารพัดอย่างอยู่ในโลกนี่
วันยาว อาจารย์ปีวันก็เดือนหนึ่งครึ่งเดือนผ่านมา วันอาทิตย์เนี่ยใครเป็นเขาวันอาทิตย์
มันหลงกัน เป็นเพื่อนเป็นฝูงอยู่ในโลกอยู่ในสงสาร
แกวันอาทิตย์เขาจันทร์
ร้องโวยวาย เป็นทุกข์เป็นยากเป็นลำบากอยู่ในโลกในสงสารเบียดเบียนข่มเหงรังแกกันผู้มีสติปัญญามากข่มเหงรังแกผู้มีสติปัญญาน้อยผู้มีกำลังมากข่มเหงรังแกผู้มีกำลังน้อยนั่น
เพราะเขาว่างานเนาะ เขาว่างาน ปีแรกเนี่ยเขานิมนต์ทุกปีแต่ไม่ได้มาเขานิมนต์ข้างนอก
ผู้มีทรัพย์มาก ข่มเหงรังแกผู้มีทรัพย์น้อยทำไมมันจะเป็นอย่างนี้ธรรมชาติสัตว์โลกมันเป็นอย่างนี้มันข่มเหงรังแกกันทั้งสัตว์เดรัจฉานทั้งสัตว์มนุษย์ข่มเหงรังแกกันมันเป็นธรรมชาติของมันเป็นอย่างนี้ที่นี่โลกอันนี้มันเป็นมหาวิทยาลัยอันใหญ่หลวง
นิมนต์หลาย หลายเดือนไม่มา เจ้าอยู่บ้านไหน
มีหมดทุกอย่างดีก็ถึงที่สุด
ไม่เคยอยู่วังลำปาง
ชั่วก็ถึงที่สุด
ไม่
เนี่ยในทางการไม่ต้องพูดมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในโลกเพราะฉะนั้นจะเป็นมหาวิทยาลัยอันใหญ่หลวงท่านจะพระพุทธเจ้าท่านให้มาปฏิบัติเพื่อผมว่าคิดมาหาทางออกหนีจากโลกอันนี้โลกนี้แปลว่าวุ่นวายโลกนี้แปลว่าขัดข้อง
อำเภอแม่ทะ
มันไม่สงบนี่เห็นไหมเมื่อสักครู่นี้ละจะเอาความสงบนี้เดียวก็ไม่โลเลโลเลท่านโว้ยทำไมไม่เป็นอย่างนี้ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ความวุ่นวายของโลกเป็นอย่างนี้ที่นี่ที่มันวุ่นวายมันแสดงออกมาข้างนอกจริงๆแล้วมันอยู่ภายในมันพูดอยู่ภายใน มันพูดอยู่โดยธรรมชาติของมันเพราะฉะนั้นท่านให้มาปฏิบัติให้มันรู้ตัวนี้ละตัววุ่นวายถ้ามันตัววุ่นวายให้มันสงบลงไปเมื่อมันสงบลงไปมันจะไม่มีอะไรถ้ามันมีแต่สิ่งล้วนๆมันจะสงบนิ่งแน่วเย็นเบาสบาย แต่ว่าสุขสุขไม่มีอะไรที่จะเปรียบนั่น ทำไมพวกเราไม่สนใจเราไปสนใจแต่สุขอยู่ภายนอก เมื่อสุขอยู่ภายนอกนั้นอันนั้นมันเป็นปัจจัยมันสุขชั่วคราวมันเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์สมมติว่าสุขก็มีทรัพย์มากๆนะเมื่อมันมีมากๆเมื่อมันหายไป มันจะเอาทุกข์กลับมาให้เราเดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมานี่เพราะทำไมมันไม่จะเป็นนี้เพราะธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถึงจะให้มา ปฏิบัติมาค้นมาคิดมาพิจารณามาวิจัยวิจารณ์มาขอมาคิดมาภาวนาหาทางออกหนีจากโลกนี้ที่นี่โลกนอกที่นี่มี บุคคลอื่นสัตว์อื่นต้นไม้ภูเขาเถาวัลย์โลกในคือก้อนสกลกายของเราและจิตใจของเราถ้าจิตใจของเรายังไม่ยึดมั่นถือมั่นในกายว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่ เรายังจิตใจของเราจะเป็นโลกเป็นยังมันยังเป็นโลกอยู่ยังไม่เป็นธรรม ถ้ามันไม่เป็นธรรมโลกแปลว่าวุ่นวายโลกแปลว่าขัดข้อง โลกร้อนร้อนเพราะอะไรที่ร้อนเพราะไฟไฟอยู่ที่ไหนไฟราคะความกำหนัดยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสไฟโทสะคือความโกรธไฟโมหะคือความหลงมันเผาอยู่ตลอดเวลาเราไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่าไฟมันเผาอยู่ตลอดเวลานั่น เพราะฉะนั้นท่านจะให้มากำหนดมารู้มารู้มารู้ทุกข์มาเห็นทุกข์ให้มันเกิดขึ้นมามากทุกข์ เมื่อเราจะได้รู้เราจะเห็นเมื่อไม่เห็นทุกข์มากขึ้นเมื่อทุกข์มากๆเลยมันจะขาวเข้าไปว่าทุกข์จริงๆมันอยู่ที่ไหนทุกข์จริงๆความเจ็บปวดเรื่องเล่าความทุกข์มันอยู่ที่กายหรือมันอยู่ที่จิตให้มันรู้ตามหาให้มันเจอเมื่อมันเจอเมื่อมันรู้แล้วเมื่อมันเห็นเต็มที่แล้วมันก็จะวางเต็มที่เมื่อมันวางเต็มที่มันพ้นเต็มที่ของมันมันจะไม่มีอะไรมาปฏิบัติทำจิตใจของตนให้มันเต็มไม่ให้มันหิวไม่ให้มันกระหายเมื่อจิตใจเต็มมันหายอยากไม่อยากเป็นอะไรอีกไม่อยากได้อะไรอีกไม่อยากมีอะไรอีก ถ้าจะถูกมันก็ถูกอยู่แล้ว ถ้าจะพูดว่าจะมาถูกแท้ที่ดวงใจเราเราจะมองข้ามเราเพราะฉะนั้นเมื่อพวกเรารู้เนื้อรู้ตัวอย่าประมาทอย่านอนใจรีบเร่งขวนขวายจะทำบำเพ็ญของ ซึ่งคุณงามความดีใส่ตรงตนให้มันได้เป็นที่พึ่งของตนท่าน ว่าอัตหิอัตโนนาโถ ตอนนั้นแหละเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถปรโรสิยาคนอื่นใครเราจะเป็นที่พึ่งได้ พึ่งคนอื่นพึ่งได้ชั่วคราว เราพึ่งตนเองเนี่ยดีที่สุดให้มาปฏิบัติทำตนให้เป็นที่พึ่งของตนแล้วจะเป็นที่พึ่งอันเกษมสูงอันเกษมสูงสุดนี่เมื่อทำตนให้เป็นที่พึ่งของตนได้แล้วที่นี่พระพุทธ พระพุทธก็อยู่ที่นี่พุทโธก็อยู่ที่นี่ธัมโมก็อยู่ที่นี่สังโฆก็อยู่ที่นี่พุทธะคือตัวผู้รู้ธรรมะคือธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสังฆะคือผู้ปฏิบัติใครเป็นผู้ปฏิบัติถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติเมื่อจิตใจของเราเข้าไปถึงสิ่งที่ทำเราเนี่ยจะเป็นสังโฆสังฆะผู้ปฏิบัตินะเราจะส่งออกไปข้างนอกอยู่กับเรานี่ของดีอยู่กับเรานี่พ่อเราก็อยู่กับเราแม่เราก็อยู่ที่นี่กราบไหว้ อยู่ตรงนี้สมมติว่านี่ เรากราบเมื่อสักครู่นี้ว่าก่อนจะ ถวายท่านก็ตั้งนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะนี่ไหว้แม่นี่นะน้ำ โมนี่คือพ่อ นะโมตัสสะภะคะวะโตภะคะวะโตอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า อะระหะโต ท่านคือพระอรหันต์สัมมาตรัสรู้ชอบแล้วเนี่ยสัมพุทธัสสะทัสสะทัศนะเห็นชอบแล้วเห็นจริงแล้วเนี่ยเห็นจริงคืออะไรเห็นจริงคือธรรมธรรมอยู่ที่ไหนธรรมก็คือดวงจิตดวงใจของพระพุทธเจ้า ที่ของพวกเราจิตใจของพวกเราเหมือนกันกับจิตใจของพระพุทธเจ้าแต่จิตใจของพระพุทธเจ้าท่านชำระสะสางมลทินอยู่ภายในจิตใจของท่านให้บริสุทธิ์ผุดผ่องหมดจดแล้วนี่พวกเราชำระตามพระพุทธเจ้าไปให้มันทำพระพุทธเจ้า เมื่อมันท่านพระพุทธเจ้ามันก็จบแล้วมันจะเจริญว่าทำตนของตนให้เป็นตนของตนโดยสมบูรณ์แล้วไม่ให้จิตใจไปเป็นอย่างอื่นไม่ให้ดวงจิตดวงใจคือดวงรู้ไม่ให้ดวงรู้ ไปเป็นเวทนาคือความสุขความทุกข์ไม่ให้ความรู้ไปเป็นสัญญาไม่ให้ความรู้ไปเป็นสังขารปรุงความปรุงความแต่งความคิดความนึกดีใจเสียใจรักการโกรธแถวนี้ไม่ให้จิตใจเป็นอย่างนั้นไม่ให้มันเป็นสังขารไม่ให้มันเป็นวิญญาณวิญญาณก็หมายถึงว่าจักขุวิญญาณคือตาโสตวิญญาณคือหูฆานวิญญาณ คือจมูกชิวหาวิญญาณคือลิ้นกายวิญญาณคือกายมโนวิญญาณคือใจเนี่ยให้จิตมันแยกออก ให้มันขาดตอนกันเวทนาคือเวทนาทุกข์คือทุกข์จิตของเราคือจิตนั่นพุทธตัวผู้รู้ผู้รู้ไม่ใช่เวทนาผู้รู้ไม่ใช่สัญญาผู้รู้ไม่ใช่สังขารผู้รู้ไม่ใช่วิญญาณผู้รู้ไม่ใช่รูปนั่นผู้รู้ไม่ใช่เสียงผู้รู้ไม่ใช่กลิ่นผู้รู้ไม่ใช่รสผู้รู้ไม่ใช่สัมผัสนั่นมันจะแยกกันถึงเมื่อมันรู้เต็มที่แล้วมันก็เข้ากันก็ไม่ได้เชื่อมเข้ากันก็ไม่ได้เหมือนกับน้ำอยู่ในขวดในแก้ว ถึงจะเอาเข้ามันก็ไม่เข้าที่ยามันไม่รู้เหมือนกับเราเทน้ำขับเข้าลงในพื้นแผ่นดินพอเทเข้าไปมันซึมเข้าไปเลยนี่แหละพวกเราที่นั่งอยู่เนี่ยพอเทเข้าไปมันซึมเข้าไปเลยมันเชื่อมเข้าไปเลยเชื่อมเข้าไปเมื่อเวลา ร่างกายไปกระทบกระเทือนของแข็งๆขึ้นมามันเจ็บปวดรวดร้าวขึ้นมามันเจ็บปวดที่ตรงไหนเจ็บปวดที่จิตใจเลยร่างกายเขาไม่รู้อะไรถึงมันจะหักอะไรเขาก็ไม่รู้เหมือนกับหุ่นผู้ที่รู้สึกรู้สึกคือจิตใจเพราะฉะนั้นเรียกว่า ท่านให้มาปฏิบัติละเหตุของมันที่มันจะเหตุของมันที่ทำให้เกิดสุขเกิดทุกข์วางไม่ให้มีอะไรอยู่ภายในจิตใจสุขก็ไม่ให้มันมีอยู่ภายในจิตใจทุกข์ก็ไม่ให้มีอยู่ภายในจิตใจสว่างก็ไม่ให้มีอยู่ในภายในจิตใจมืดก็ไม่ให้มันมีอยู่ภายในจิตใจให้มีแต่จิตใจล้วนๆทำจิตใจเป็นหนึ่งไม่ให้มีสองจบแล้ว เอวังก็มีด้วยประการฉนี้